ครับอันนี้เป็นการเรียนเกี่ยวกับแม่เหล็กของ ชั้นป.2 ให้ทำแบบนี้ครับเรียงแบบนี้ยาวๆเหมือนกัน
ใช่
อันนี้เอาน้ำเงินกับแดงไว้ใกล้ๆกันแล้วดึงดูดึงดู ดึงดูไม่ดึงข้างเดียวดึงข้างเดียว
ไม่ใช่อย่างนั้น
ดึงมา มันเป็นยังไงกันครับ เขาเรียกว่ามันดูดกันพวกที่ดูดกัน
กลั่น
ทีนี้เอาแดงกับแดงใส่กันใช่ครับเอาแดงกับแดงไว้ใกล้ๆกัน อันหนึ่งวางไว้เฉยๆอันหนึ่งวางไว้เฉยๆ
มันน่าจะ
อันหนึ่งวางไว้เฉยๆมันเป็นยังไงครับ
ผลักกัน
มันผลักกันนะเอาน้ำเงินกับน้ำเงิน เอาน้ำเงินกับน้ำเงินไว้ใกล้ๆอันหนึ่งวางไว้เฉยๆอันหนึ่งวางไว้เฉยๆอันหนึ่งไม่ต้องจับ อันหนึ่งจับแล้วก็ดันไป อันนี้ไม่ต้องจับดันไปอย่างเงี้ย เอาทำดิ เอาไปใกล้ๆกัน ดันไปดันไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับอันนี้เราเรียกว่าเป็นยังไงกัน มันผลักกันพูดสิครับผลักกัน เอาแดงต่อแดงสิครับเมื่อกี้น้ำเงินต่อน้ำเงินเอาแดงต่อแดง แดงต่อแดงเหนือต่อเหนือนะ ผลักไหม ผลักเหมือนกัน แล้วน้ำเงินกับแดงเอาน้ำเงินกับแดงดูสิ
ดูกัน
แล้วก็ดึงไปข้างหนึ่งสิ ไม่ดึงไปข้างหนึ่ง
ดึงอะไรพ่อ
ก็ลากไปข้างเดียวอ้าวลากดูนั่นมันดูดกันนะมันก็จะไปด้วยกันนะ เอาลอง
แรงมาแล้วสิ
เอาทดลองดูนะ เอากลุ่มนี้ได้ยังครับ
เฮ้ยไอ้นี่มัน
แดงกันอ้าวน้ำเงินกับน้ำเงินเป็นยังไงกัน
เฮ้ยพ่อมันผลัก
ผลักกันเอา ครับ
เอาสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงชนกันใช่ไหมครับ
ครับอันหนึ่ง อันหนึ่งไม่ต้องจับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆอันนี้เราเรียกว่า อะไรครับดังๆผลักหรือดูด ผลักกันเอาน้ำเงินกับแดงดีครับทีนี้ เอาน้ำเงินด้านหนึ่งแดงด้านหนึ่ง
พ่อครับพ่อมันดู
แล้วก็ดึงไปที่ลากเหมือนรถไฟเนี่ย ลากไปด้านเดียว อันนี้เรียกว่าอะไรกัน
ดูด
ดูดกันนะทดลองไปเรื่อยๆนี่ก็กำลัง
อันนี้เขียนคำว่าดูดใช่ไหม
เอาไว้ใกล้ๆกันแล้วเป็นยังไง เอาดูสิทำใหม่สิ อันนี้ไม่แดงดิแดงแดง แดงกับน้ำเงินเนาะไว้สิ เป็นไง เอาไว้ใกล้ๆกันดึงไปดิเนี่ย ดึงไปด้านเดียว เนี่ยดูดกันเรียกว่าดูดกันถ้าทำแบบนี้ ทำอย่างนี้เอาไปใกล้ๆกันดันเข้าไปอันหนึ่งเอาทำสิ เป็นยังไงกัน ผลักกันอ้าวนี่เอาผัดกันทดลองนะครับ